6:52 นาที ขอให้ทุกท่านโชคดีและเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย เนสกาแฟ 3 in 1 รถยนต์มิตซูบิชิไททัน ยาแก้ไอตราอาปาเช่ ศูนย์พัฒนาการเด็ก โรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนล เครื่องทำน้ำอุ่นอัลฟา
ตอนเด็กๆจมูกผมไม่มีเพื่อน แต่ตอนนี้มี
สีดูลาคลีนออกซิเจนพลัสได้รับมาตรฐาน A บวกและ Sensitive Choice ช่วยให้อากาศในบ้านปลอดภัยยิ่งขึ้น
สีปลอดภัยมาตรฐานโลก
รู้ไหมครับกินปิ้งย่างเกาหลีแบบไหนอร่อยสุด นี่เลยครับคลุกเคล้าเนื้อกับซอสหมักให้ทั่ว แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มสุดแต่ให้ชุ่ม มากินกับผมสิครับ ที่
สุกิชิ คาชายแชมพูล้างรถ ใช้ล้างคราบสกปรก ช่วยปกป้องสีรถ
คาชายแชมพูสาวกรี๊ดพอจบ
Carshine, the ultimate in car care.
บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ขอเชิญคนไทย สัมผัสความอลังการของนิทรรศการอวกาศ ครั้งแรกในไทย NASA A Human Adventure
อยากให้ทุกคนลองมาเปิดโลกไปกับ NASA
NASA A Human Adventure
ซื้อบัตรด่วนที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ สร้างความยิ่งใหญ่โดย บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุน เครื่องดื่มเอส บริษัท GSK ประเทศไทยจำกัด บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ร่วมสนับสนุน
ใครๆก็ไม่ชอบไอ
ยาตราลอสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทุกความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นได้ที่ KC Property บ้านดีๆ ได้ง่ายๆ
ผิวเปล่งประกายแบบเธอนี่ดีนะ ไม่ต้องใช้ไข่มุกช่วยเลย ใช้สิ นี่ไงซิตราเพอรี่ไวท์ UV Nutri Serum พร้อมผสานผงไข่มุกถึง 10 เท่า ให้ผิวคุณไม่เพียงแค่ดูกระจ่างใสแต่เปล่งประกายแบบ 3 มิติซิตราเพอรี่ไวท์ UV Nutri Serum
ตกลงโรงงานเราผลิตไฟฟ้าพอไหม
ตอนนี้เรามีพวกก๊าซธรรมชาติเป็นแรงงานหลักแต่บางส่วนเรานำเข้ามานะเฮีย
กลับบ้านก่อนนะเฮีย
เฮ้ย
เย็นไว้เฮีย เรายังมีพวกอื่น พวกน้ำ
น้อยไปอ่ะ
พวกอาทิตย์
มันทำแต่กลางวัน
พวกลม
ลมไม่มา และพวกนี้ล่ะ
ถ่านหินค่ะเฮีย
ต้องปรับลดความไม่แน่นอน และปรับสมดุลแหล่งเชื้อเพลิงให้เหมาะสม เพื่อเมืองไทยมีไฟฟ้าใช้แบบยั่งยืน
สามแซ่บค่ะ
คนเนี้ยฟินเลย ต้องรักจุงเบ
ที่จะบอกว่าใจตรงกัน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เปิดกองวิก3เปิดค่ายบางระจัน อาทิตย์ที่ 4 มกราคม 17:15 น.และ 18:15 น.
ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจ
6:55 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้วันปีใหม่นะครับท่านผู้ชม